วันที่ 16 มกราคม 2569 นายองอาจ ประเสริฐจิต นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี นายสุพนัส สุขสวัสดิ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และครูโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี ได้เข้าร่วมงานวันครูเทศบาลประจำปี 2569 ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 4 สำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรี สืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้ทุกวันที่ 16 มกราคมของทุกปีเป็นวันครู สำนักการศึกษาเทศบาลเมืองชลบุรี จึงได้จัดงานดังกล่าวขึ้น อาชีพครูถือได้ว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างให้คนได้รับความรู้ และการอบรมบ่มนิสัยให้เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นแม่พิมพ์ของชาติ และถือว่าเป็นพ่อแม่คนที่สองของลูกศิษย์ กิจกรรมงานวันครูของเทศบาลเมืองชลบุรีในครั้งนี้ ได้กำหนดจัดกิจกรรมไว้ 3 กิจกรรมด้วยกัน ได้แก่ พิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 16 รูป การมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับครูที่สร้างผลงานดีเด่น และพิธีบูชาพระคุณบุรพาจารย์ โดยในครั้งนี้มีครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 220 คน